ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่กระเบื้องแตกนะคะพี่น้องเด้อซึ่งมาตามต่อตัวดีตัวเด็ดไปฝากพี่น้องป้องไปเนาะค่ะซึ่งงวดที่แล้วปู่เน้น68ล่างออก68ล่างนะคะพี่น้องเนาะค่ะงวดนี้แอดก็บ่พลาดที่สิติดตามถามข่าวไปฝากพี่น้องป้องไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เดินทางมาวัดปู่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังถมดินเนาะค่ะพี่น้องเนาะกำลังเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าเนาะค่ะสำหรับปูกระเบื้องแตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางทีมงานมานำกันกำลังตำบักฮุงค่ะพี่น้องค่ะนี่บริเวณวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ในป่าในดงพี่เด้อค่ะ พี่น้องปองไปค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ FC ที่ได้โอนปัจจัยมาซอยปูเนาะค่ะซอยสางเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอให้ย่อๆยิงๆเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ถมดินก็ขอให้ขึ้นให้เกินเนาะค่ะให้ขึ้นเจะเลื่อนลงเรื่องเนาะค่ะบ่ว่าสิด้านทุกๆด้านเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นการเงินเนาะค่ะเป็นครอบครัวก็ขอให้หุ่งให้เฮืองให้เหลืองให้เหลื่อมให้ให้สูงขึ้นสูงขึ้นคือถมขี้ดินนี่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ปู่เพิ่นก็กำลังดำเนินการก่อสร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายเนาะค่ะ ที่ได้ร่วมบุญกับปู่เฮามาเนาะค่ะพี่น้องงวดสิมานี่ก็ขอให้ได้สามตัวตรงๆเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะบัดนี้เฮามาไปพบไปพ้อหรือว่าไปกราบปู่พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
นมัสการปู่
อ้าวเจริญพรเจริญพร
นมัสการค่ะ ปู่นมัสการค่ะ
อืมเอา
พอจิมาเมื่อนี้ได้ยินข่าวว่าปู่มาฝันดีคักแน่แต่เปลี่ยนจังใดซั่นนี่ท่านสิได้ฟันให้ไปตัวเลขหรือจังใด
ว่าอย่าเฝ้าเอาตัวเด็กตัวฟันไปเบิ่งก่อนเอาไปเบิ่งก่อน
อืม
คันข่อยฟันเพื่อมีเลขอันทันทีเด้
เว้า ค่ะ
โอ้
อืมมันเป็นซั่น
ค่ะเอาดังๆเนี่ยจังหน่อยก็ได้เด้อปูเด้อเพราะว่าโทรศัพท์ของทางช่องพรพระรวยนี่ราคาลอยอยู่ปู
เออ อ่าอ่า เออเออเอาเอาเอา
ให้โชคงวดนี้เสียราคาหมื่นคือหมูอยู่ค่ะ
เอา เอาตามที่ข่อยให้ต้องวดเนาะ
ครับ
ให้ให้ไปสองห้าเก้านี่เนาะแต่เลขรางมันมาแล้ว
เลขล่างได้มาแล้วบ่ปู่
แม่นได้มาแล้วเลขราง
แต่แต่ว่ากระถาฟันซะก่อน
แต่ฟันไปก่อนแต่บ้านฟันให้แต่บอกให้แนวทางไปก่อน
อืม
คันข่อยฟันปุ๊บนี่เลขเขาสิเจ้ามืออันทันที
โอ้แต่แต่ว่าสิบอกจังก่อนอยู่นะปู่เนาะ
เขาข่อยเฮ็ดบ่ บอกซะก่อนอยู่
เออแต่ว่าหังตัวเน้นนี่อีกที่หนึ่งจอมือจอเว้นมากกว่าสิฟัน
แม่นแม่นก็แฟนบนนักบนคือเขา
นักบน
แม่น
บนเอาปู่ให้ตัวใดบนไปเมื่อนั้นเหรอ
สองห้าเก้า
มามาเอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
สองห้าเก้า
มายืมเนี่ยหั่นน่ะ
มันเขียนไปแล้วได้บอกเอาตัวเก่าได้อ
ยืมจึ้งจักบาทเนี่ย ครับเบอร์โทรปู่เขียนไป
เอออันเก่า
สองสองเบอร์เบอร์ใดใส่ได้ปู่
เบอร์นั่นละเบอร์ไม่ละ
เบอร์ห้าเจ็ดสามบ่หรือเบอร์หยัง
หาเจ็ดสาม
โอ้เออเออคันเบอร์ห้าเจ็ดสามใส่ได้ก็ที่นี่โอ้นี่นี่เห็นบ่นี่
อืม
เห็นเด้อปู่เด้อว่างนี่นี่อืมนั่นเห็นบ่
เออ
FC ก็โทรหากันปู่ว่ากันช่วงแลงๆก็อย่าโทรเพิ่นปฏิบัติ เพิ่นเดินจงกรมนั่งสมาธิอืมปู่เลขชุดนี้คือเลขบนนะปู่นะ
เลขบน
ที่ปู่ให้ไว้ก็คือสองห้าเก้า
อ้าวหมู่บ้านก็เจ้าไปซื้ออันหัวห้าน้อยซื้อทั้งบนทั้งล่างนี่
ถือว่าที่นี่
ถือกันแล้วเขาเจ้าผลเงินไม่ปัจจัยไม่ข่อยอยู่วัน
เนี่ย บ่
เก้าหาหาเก้านี่
เนี่ย
สองหานี่ออกบนเนาะ
มันพอบอกอีกเลยบอกกันบอกถือซุมือปานนั้นปู่
หาเก้า หาเก้ามาออกล่างเนาะหาเก้าก็หาอืมเนี่ยเรียกไปมันโมโป้คนไปอยากเรียกอย่างนี้นี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจัน เมื่อวานนี่เขาห้าน้อยอีกแล้วที
โอ้ ขอห้าน้อย
เขาเจ้าโอนเงินมาให้
แล้วมันขึ้นนี่แล้ว
เฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่บ่
แม่นแม่น
ออกเมื่อวานนี่บ่
แม่น
โอ้
โอ้โห
ห้วยพลาดบ่ได้ตัวสั่นแหมหาหม่องออกจนได้ตัวนี้เดี๋ยวสองหาบ่ปู่หาเก้าออกแล้วเดี๋ยวสองหาบ่
สองหาก็ออกบนว่าห้าน้อย
แน่
เหลือห้าหก
ว่านี่ อืม
ฮะ
เหลือห้าหกประท่านออกห้าน้อย
เหลือหาหก
โอ้เหลือห้าหกห้วยมื้อนี้เขาก็ตามนี่ล่ะไป
จ้า
ตามห้าหกนี่ล่ะไป
หึ
อ่าได้ละ
วันนี้ละ
เออ
บัดนี้เด้ปู่
คือข่อย
เลข
ข่อยปล่อยไอ้เรียกไปแล้วนะเขาลิมิตีเด้
นิมิตเป็นจังไดปู่
ข่อย
นิมิตนี่คือนอนฝันเนาะคือนั่งสมาธิ
แม่นแม่นฝันฝันฝันนิมิตดีคือว่าหันคือข่อยเหยียบอันนั่นว่าหันล่ะ
บ่ โอ้เหยียบแมว
เหยียบแมวยุ่งจังมั่งล่ะคือกันล่ะคล้ายๆกัน
บ่
บัดนี้นิมิตว่าจับไก่จับไก่เสื่องกันนะหั่น
โอ้
ไก่มีแต่ตัวงาม
บ่
แม่นจับไก่เสื่องก็มีตัวงามอ้วนนะหั่นเออข่อยว่าไก่มันก็เป็นเก้าซะเนาะ
ไก่เก้า
มือก็หา
อืมนั่น
จับไปยุ่งฟังแล้วบ่ทันโดนนกบินมาอีกเด้
นกบินมาอีก
นกมาบินมาสองตัวบินมาข่อยก็กำรัดขาอีกเลยสองตัวอีก
จับอยู่อิง
จับขาเออจับยุ่งติ่งเลยไปบ่ได้อีก
ๆโอ้ก็สิเข้าสองตัวคือเก่าล่ะที่ปูนี่เนาะ
สองตัวคือเก่าน่ะ
เอาสองตัวเอาสองตัวบนอ่าแต่ว่าก็เหลือแต่สองตัวล่างสิเว้าซะก่อน
สองตัวล่างที่ว่าให้ฟังอยู่มื้อนี้ล่ะ
ครับ
บ่แต่ว่าทันฟันธง
ฟันเอาจ้อมือค่อยฟันเนาะปูเนาะ
แต่นั่งสมาธิมันก็เห็นตัวเก่าอ่า
เห็นเห็นหาเก้านี่บ่ปู
แม่นเห็นสามตัวคือเก่านั่นล่ะ
โอ้เห็นสองหาเก้านี่
แม่นคือมีครูบาอาจารย์เนาะครูมีครูบาอาจารย์มา
อืม
เออยังไปยังไปเห็นอยู่พ่อทองเห็นอยู่นัดขึ้น
เอาเลขหอบเลขมาให้ งวดก่อนหอบเลขหกแปดมาให้
คุณหนึ่ง
งวดนี้หอบหาเก้ามาให้ฮอดกุด หอบหอไปเลยเด้นั่นแหละคือว่าท่านฟันธงเด้อบอกซื่อๆเด้อ
ครับ
ผู้ใดเสียก็เสียผู้ใดเสียก็บ่เสีย
อืม
อืม
หอบเลขไปฮอดกุดเนาะหกแปดมาหมดก่อน
อืม
บัดนี้หอบหาเก้าไปฮอดกุด
โอ้
หอไปเลยเด้หอไปหาไปพุ่นเด้พอนั่งบางที
อืม
อืม
เนาะบ่แม่นฝันเด้
ครับ
ค่ะ
อันนี้ไฟจริง อันความจริงนั่งตรงที่
ความจริงเนาะปู่เนาะ
นั่น
ครับ
ข่อยบ่คันบ่เป็นซั่นก็บ่เว้าให้ฟังแต่ข่อยนี่มีดีแล้วเพราะว่าที่เขาแล้วเด้
อืม
ครับ
เขาแล้ว
นิมิตนี่คือจับไก่ได้สองตัวนี่ล่ะนิมิตนี่ที่
แม่น
จับไก่ได้สองตัวเลย
แม่นจับไก่สองตัว
เอาจับนี่มันบ่มีเกล็ดบ่ปู่
บ่เป็นเจ็ดเนาะ
บ่เป็นเกล็ดบ่ค่ะอืม
บ่
สองตัวเดี๋ยวปู่
คือมันอยู่แล้วนะมันมันอยู่แล้วนะ
อืม
ครับ อยู่
สองตัว
ไก่มันงามไก่มันงามสองตัว
สองตัวไว้บนล่างบ่
อืม
บาลีว่าข่อยวางที่จับไก่นี่เอามันซึ่งแม่พันธุ์กันเจ้าท่านก็ว่า
โอ้
มันงามว่าท่าน
อืม
มันมีตัวงามอ้วนอืมแต่ข่อยออกมาทางนอกมันนกกินมาว่าว่าว่ามาเนาะมันบินมาหาข่อยตัวเดียวข่อยได้กำเดมือกำรัดขามันน่ะอยู่จังมั่งคือเขา
ครับ
นั่น
อืม
แม่นแล้ว
เออ
คือเหยียบข้อแมวนี่เนาะปูเนาะ
แม่นแม่น
สูตรเดียวกัน
ตัวเดียวเดียวกันนั่งสมาธิก็เห็นตัวเดียวกัน
มันเข่าบนล่างมาสองงวดแล้วที่งวดนี้ให้เข่าสามตัวบนสองตัวล่างเลยเด้อปูเด้องวดนี้
ว่าแต่ว่าขอยท่านวงกลมบ่ท่านได้เน้นให้คันเน้นให้คือเลขที่อัน
ครับ
อืม
ผู้ใดหาพิจารณาเอาเองเนาะ
ค่ะ
ครับ
ส่วนเลขล่างบัดมันก็ได้มาแล้ว
อืม
อืมเลขล่างเลขล่างก็บ่ไกลกันเลยบัดเก้าสองแล้วบัด
ตัวใดเก้าสอง
เก้าสอง อืมเลขล่างเป็นเก้าสองบ่ไกลกันนี่บัดเนาะ
เขาบอกวันนี้เขาบอก มันก็มาเข้ากันกับเขาเคยเคยจับกำขานกอีกคือกันมันก็มันเข้าไปหาให้เรา
เบิ่งเป็นเก้าสองบ่เนาะ FC กันเขียนแนวนี้อืม
จังไดก็เก้าสองแล้วติ
เก้าสอง อืม
อืมเอาเก้าสองเด้อ
แล้วมีเลข
ล้างล้าง
มีเลขสองคู่นี่แหละตัวนี้ตัวตัวหาหกคือว่าข่อยว่ากันไว้สิเด้คือกันแล้วเพียว่า
หกเป็นตัวกันเนาะเก้าเป็นหกหกเป็นเก้าเนาะปู
หา แม่นแม่นให้ตัวกันไว้สิหาผู้สลาดเลยบอก
ขาหักก็ต่อไป
อ่านั่นแหละก็มีอย่างนี้แหละบ่มีหลาย คือเรื่องถมดินนี่ก็เว้าเรื่องถมดินก็สามรถคันบ่พอก็สิเอาฮอดสี่ร้อยสามร้อยรถบ่พอ
สามร้อยรถบ่พอ
ก็สิเอาสี่ร้อย
ก็สิออกสี่ร้อย
แม่น
อันนี้สิเป็นเลขว่าสามร้อยมันยังออกกันเลยปู่
บ่บ่เป็นดอกนี่ข้อยไปเว้าสิเอาจั่งซั้นนะ
บ่ บ่
อืม
สิเอาแบบนั้น แต่ว่าเลขข่อยว่ามันอยู่แล้วล่ะเลขแต่ว่าต้องพิจารณาเอาเด้
อืม
พิจารณาเอาว่าผู้ใดมักคู่ใดระหว่างสามตัวกับสองตัวอืมสองตัวกับสามตัวมันก็มีโชคพร้อมได้ล่ะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
มันตัวเดียวกันหมดเลย
เอออันเดียวกันอันเดียวกันปู่อืม
ตัวเดียวกัน
มันสิแม่นอีหลีจะบอกออกดีแท้นี่เลขห้าเก้าอยู่นี่
ก็บ่พ้นดอกนี่ข้อยเห็นสองเที่ยสามเที่ยแล้วถึงว่าวันนี้ไม่ดีบอกจังว่า.
บอกเจ้ามา
ครับ เอาบัดนี้จ้อมื้อนี่สิจักวันที่เท่าใดปู่สิฟัน
หมู่เจ้าแล้วแต่ผู้เจ้าสิมาข่อยแต่ว่าข่อยว่ามันนั่นแล้ว
อีกจักมื้อเอาลองว่าเบิ่งดูลองกากาเบิ่งดูปู่
ว่าจักอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็มาไป
อีกจักอาทิตย์หนึ่ง
เออมันมันบ่ทันดอกเนาะมันแต่ต้นเนาะ
อาทิตย์หนึ่งประมาณวันที่เท่าไหร่
อืม
นี่วันที่ สอง สองแล้ว
สองก็สิ
ประมาณวันที่เก้า
บวกเจ็ดกับวันที่เก้า
อืมอืมเออวันที่เก้า
ประมาณวันที่เก้าเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่น
เอาคันอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิมาตาม
ส่วนมากมันมันสิได้แต่ต่องวดเลขข่อย
อืม
ครับ
คือ68ว่าหั่นมันคักอยู่เด้
อืม
บัดนี้ก็แดงคือกันเด้
แดงคือกัน
แม่น
แดงจึ้งครึ่งคือกัน
แม่นแดงนี่สามตัวนี่
อันนี้แดงบ่นี่ปู่
ตัวนี้บ่แดง
บ่
อันนี้เขาบอก
อันนี้เป็นเขาบอกติ
แม่นเขาบอก คือว่าหั่นแหละคือเก่าคือเก่าสามเหมือนเขาบอกมันล่ะ
อืม
มันแบบเดียวเดียวกันล่ะมันผู้ใดสลัดมันเก่าตัว
ครับ
มันก็แบบเดียวกัน
เก้าเก้าสามกับหกสามบ่แม่นว่าแต่สลากละเขียนไว้ให้อยู่ปู่ก็บอกเขียนให้เขียนสามหกนั่นแหมปู่ยังว่าอยู่นี่
เออคันเพิ่นเขาเขาจะบอกว่าโอ้ยฟันธงให้เขาหลวงพ่อโอ้ยอย่าเฝ้าฟันธงดอกผู้ใดมาฮอดนี่ก็สิบอกอยู่ แต่ว่าสิออกคลิปบ่ได้ดอก
ครับ
ว่าคันไปปึ๊บเจ้ามือเขาสิทำนี้เขาจองนี่แล้วเนาะว่าหันเขาถือเบิดบ้านในแถวนี้เนาะถือเบิด
ครับ
มันถือถือของเปลี่ยนนี่ผู้ละหาหมื่นผู้หมื่นผู้ละแสนเนาะ
โอ้หกแปดนี่ให้ว่าได้น้ำปูหลาย
แม่น
เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาซอยถมดินถมเขืออยู่ตัวเนาะ
แถวนี้บ่มีดอกแถวอื่นมาอยู่
โอ้
อืม
แถวนี้บ่มีดอก มีทางอื่นทางไกล
หมายความว่าจั่งใดน้อนี่เนาะ
มีแต่เอาซื่อน่ะทางนั้น
อืม
ที่ว่าเขาบ่อยากไป
อืม
มันเป็นจั่ง
เออเอาก็บ่เป็นหยังเนาะผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้เท่าละบุญเนาะปู่เนาะ
เออ ก็ได้แม่ตะเคียนก็มื้อแลงเขาเจ้ามาบวงเขาเจ้ามาปลงเขาเจ้าถึงแล้วเขาเจ้ามาไหว้มื้อแลงก็เกี่ยวข่อยอีกเด้
อืม
อืม
เดี๋ยวเบิ่งเด้อคันผู้ใดมานี่เกี่ยวข่อยทันทีเลย
หมายถึงเขาเจ้าสิมาปลงภูมิบ่เขาเจ้าถูกเลข
ปรุงปลงแล้วเขาเจ้ามาปลงตรงนี้แล้ว
โอ้
เขาเจ้าถึงเลขหาหมื่นหกหมื่นนี่ล่ะ
หม้องขอนตะเคียนบ่ปู่
แม่น
อืมหม้องตอตะเคียน
เอาข้าวหวานเอาหยังมาเอาผลไม้มาแล้ว
ครับผม
นั่นก็ก็สิตั้งศาลเพิ่นขึ้นมาอยู่ในตั้งศาลแม่ตะเคียนนี่เลย
อืม
อืมนั่นคืออยู่เดะเนาะปู่เนาะ
ตั้งศาลขึ้นเลย
อยากเฮ็ดศาล
เขาเจ้าปรับดินก่อนก็สิตั้งศาลขึ้นมีผู้บริจาคตั้งศาลแล้วสองพันสอง
2,000กว่าบาทหนึ่งบ่ศาลคือบ่เฮ็ดให้มันทรงใหญ่ๆโลดปู่
เอ้า บ่
บ่
แท่นมันซะก่อน
ฮะ
เฮ็ดแท่นมุงต่างหากเด้
โอ
เพิ่
้
แท่นตั้งนะ
นมี มีคนบริจาคมาแล้วสองพัน
โอ้ มีคนบริจาคมาแล้ว
สองพัน แม่น
อืม
บ่
สองพันสอง
บ่ว่านปู่สิเฮ็ดไอ้งบประมาณ 2,200ว่านว่าจั่งซั้น
บ่ ข่อยเฮ็ดหลายกว่า
บ่
เขาเจ้าบริจาค
โอ้ย
อืมบริจาคมาแล้ว
2,200 มันก็ศาลเท่ากำปั้นนี่เท่านั้นเนาะ
อืมอืมตั้งไว้ เพราะว่าเพิ่นบอกหลายงวดแล้วเด้
บ่
บอกง่ายยามใดถือมันเนาะ
โอ้
มันก็ดีอยู่เออ เพิ่นอยากอยากให้เราสร้างอยู่นะ
เอาเอาคักๆกันตัวงวดนี้ก็ได้เนาะ
ตามความฝันปู่นี่ที่ว่าฝันว่าจับไก่หรือจับ จับนกนี่
จับไก่ทั้งกับจับนกพร้อม
มันสิเป็นความฝันเลขบ่หรือว่าสิเป็นความฝันที่ว่ามั่นใจแล้วหรือจั่งใดจังซี้นะ
ความมันจับไก่นี่คือ คือว่ามันอยู่แล้วนะอืมมันอยู่แล้ว
จับไก่สองตัวก็จับ
คันฝันว่าได้จับได้เจิบนี่อยู่แล้ว
อยู่แล้วนะจับอยู่
บ่ตีเป็นเลขเป็นเบอร์หยังใดๆทั้งสิ้น
บ่ตีแล้วบ่ตีแล้ว คือว่าข่อยอยากแมวข่อยตีใส่เลขบ่เขาบ่บ่ตีใส่
บ่ตีเด้ปู่บ่ตี
อ้าวบ่ตีใส่เลขเลยคือว่าเลขมันอยู่แล้ว มันบินมาเทิงๆนกมันบินมามาหาข่อยก็จับกำค้างรับตัวเนาะ
ครับ
รับได้สองขาเนาะ
คันซาผมฝันนี่คันฝันจั่งซั้นนี่มันผมตีสิตีใส่เลขเด้
มันก็ อืม แล้วแต่เจ้าสิตี
ง่ายก็แล้วแต่เจ้าสิตี
แม่นเนาะ
อืมข่อยบ่ตีใส่เลขเนาะ
มันสิเป็นเจ็ดเป็นหยังว่าคันจับคือเจ็ดว่านะไก่จักตัวไก่สองตัวก็เก้าสองเจ็ดสองไปซั่นนะ
บ่
เก้าสองเก้าสองก็มีแล้วเด้
บ่คันคันปู่ฝันจั่งซี้นี่ฝันเลขเราได้ต่างหาก
อืม
แม่น
คันฝันว่าเลขสิเข้าบ่เข้าเราเราค่อยมามาเราฝันจั่งซี้ล่ะ โดยส่วนมากเป็นจั่งซี้เดะเลขปู่
เออเป็นซั่น
อืม
คือว่าข่อยผู้ใดนั่นนะซื้อเอาโลดนะข่อยว่าเขาคันข่อยบ่อยากเว้าหลายนะอยู่นี่นะเข้าแท้
ครับ
แต่ว่าข่อยบ่อยากฟันธงคันฟันธงตัวใดนี่เจ้ามือแถวนี้เขาเบิ่งคลิปข่อยหลายเด้เขาจับเบิดเด้
อืม
เขาสิอัดไว้ทันทีเด้เลขเขาบ่ขายเลยเด้
จ้อมือมานี่ปู่สิบอกเลย ถ้าเลขบ่มีตัวนั้นตัวนี้นี่ข้อยสิเซาบอกเลขโลดเดะปู่เลาว่าจั่งซั้นโลดเดะ
เออ เออนั่นน่ะ อ่า
ออกมาโป้งเลย เลขตัวเดียวเลาเดะหมายถึงเลขตัวเดียวเลาคันบ่มีตัวนั้น
บน
แล้วส่วนเลขวิ่งมีไปปู่
ตัวนี้นี่
มันก็มีในใจล่ะเลขวิ่ง
มีตัววิ่งอยู่แม่นบ่
แม่นเขาก็วิ่ง
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆจากปู่กระเบื้องแตกเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ปูว่ามั่นใจคักอยู่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะจังใดก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ FC ท่านใดมักก็จัดคัดกระพานเนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้ามักก็สั่งจองลอตเตอรี่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะจากปู่กระเบื้องแตกเฮาก็มีสองห้าเก้าตัวรองก็ห้าหกแล้วก็เก้าสองเนาะค่ะเลขล่างเน้นเม็ดเดียวโดดๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะทางช่องเป็นสื่อกลางหรือว่าเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะถือพิษพี่น้องก็เอาไปพิจารณาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้ามักก็ค่อยจัดถ้าคัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆงวดที่แล้วเขาเต็มๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็บ่พลาดที่สิมาติดตามถามไปฝากพี่น้องปองไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอให้พี่น้องปองปายทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็ขอกำลังใจจากพี่น้องปองปายทุกท่านนะคะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ